สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับผมชานนท์และที่นี่บอยรถบ้านเพชรบุรีอีกแล้วนะครับผมแน่นอนว่าถ้าพูดถึงบอยรถบ้านแล้วจะต้องนึกถึงรถมือ2คุณภาพดีเกรดดีพรีเมียมอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะครับนนท์ก็มีรถกระบะยกสูงนะครับจากค่ายโตโยต้ามาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Revo 2.4 E Double Cab ปี 2018 นะครับผมคันนี้เลยคันสูงๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเพิ่งมาเป็นรถบ้านแท้ๆแล้วจะบอกว่าพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้ามากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูผิวพรรณ body รอบนอกกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมีรูปร่างผิวพรรณเป็นยังไงไปมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าครับนี่เลยโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light ตรงนี้สวยๆแบบนี้นะครับเป็นแบบ LED นั่นเองนะครับผมถัดลงมาด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้จะสวยๆแบบนี้เลยอันนี้ถือว่าสวยงามมากสภาพคือพร้อมใช้งานมากๆนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำเข้มตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับผมพร้อมโลโก้ของ Toyota ตรงกลางแบบนี้สวยงามมากๆด้านหน้าก็คือดูหล่อเท่บึกบึนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันมั่งดีกว่าครับในส่วนของด้านข้างของ Revo คันนี้นะครับนี่เลยเรามาเริ่มตรงล้อเลยดีกว่าล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะครับมาในขอบ 17 นะครับยางปีเดียวกับรถนั่นเองปี 18 ก็ถือว่ายังใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับผมมาที่ตัวกระจกข้างตัวนี้เป็นปรับและพับเก็บแบบระบบไฟฟ้านะครับผมมาในแบบว่าโครเมียมสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ในโครมเรียบร้อยเลยนะครับนี่มีเพจป้ายไฮลักมาให้ด้านข้างเป็นโครเมียมมีคิ้วกันศาสตร์นะครับผมทั้ง 4 ด้านของประตูเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้เป็น Double Cab นะครับจะมีทั้งหมด 4 ประตูเนาะมือจับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาให้และอย่างที่บอกว่าตัวนี้นะครับเป็น Prerunner เป็นยกสูงนี่บันได แข็งแรงมากถือว่าใช้งานสะดวกสบายแข็งแรงนะครับสภาพ 100% เลยไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหนักๆเลยนะครับผมถือว่าสภาพดีสวยพร้อมใช้งานมากๆครับคันนี้ ในส่วนของด้านหลังนี้นะครับผมนนท์บอกเลยว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของบันไดกันชนท้ายสวยงามสภาพคือใหม่กริบนะครับเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้บริเวณมือจับตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับนี่ แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยอันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับปลอดภัยสะดวกสบายใช้งานนี่ถือว่าสุดยอดนี่มีไฟเบรกดวงที่3นะครับผมไฟท้ายสวยงามสภาพคือใหม่มากครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Revo คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าข้างในดูหรูหรามากดีไซน์คมเข้มนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกขึ้นรูปหนังนะครับสวยงามนะครับจะเน้นเป็นโทนสีดำเท่ๆดุๆนะครับผมตามสไตล์ Toyota Revo นั่นเองนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้า ไม่มีร่องรอยแบบว่าขาดหรือชำรุดแน่นอนนะครับเป็นเบาะผ้านุ่มครับนั่งสบาย นะครับในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ก็ดีไซน์สวยงามนะครับผมมีไฟเส้นสายสีน้ำเงินนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมาพร้อมกับเป็นแบบว่า multifunction เนาะโอเคสามารถปรับนะครับควบคุมจอเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบให้ความบันเทิงตัวนี้รองรับนะครับผม FM AM AUX USB นะครับ Bluetooth นะครับพร้อมกับแผ่น CD 1 แผ่นช่องใส่แผ่นมาพร้อมกับจอขนาด 7 นิ้ว ในส่วนของระบบให้ความเย็นนะครับคันนี้ก็มาในเป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับ manual นั่นเองครับสามารถปรับความแรงลม เนาะแล้วก็ปรับอุณหภูมิลมได้นะครับผมแล้วคอนโซลด้านหน้าของเขาก็ยังมีนี่เป็น ตู้เย็น cool box นั่นเองก็คือยังเย็นอยู่เลยนี่แล้วก็ช่องเก็บของนะครับผมนี่มีเล่มมาให้พร้อม นะครับไว้ใจสบายใจได้เลยนะครับคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมนี่เล่มคู่มือมาพร้อม บอกเลยว่าคันนี้นะครับเลขไมล์เขาอยู่ที่ 55,000 กว่าโลเอง นะครับกับรถปี 2018 ถ้าเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 18,000 ปกติทั่วไปค่อนข้างไปทางน้อยด้วยซ้ำเกียร์คันนี้นะครับผมเป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ 6 speed นะครับแบบขั้นบันไดนั่นเองมีโหมดให้เลือกด้วยมีทั้งโหมดแบบ power mode หรือจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานแบบ eco mode ก็สามารถปรับเลือกได้ตรงนี้นะครับเบรกมือช่องใส่ของมามีมาให้เรียบร้อย นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Revo คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็คือกว้างมี headroom legroom นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนั่งสบายแล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนอกจากพื้นที่กระบะด้านหลังที่เราสามารถขนของได้ภายในรถเราก็ยังพับเบาะนะครับผมเพื่อที่จะเก็บของในรถได้กว้างขวางอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันที่ด้านหน้าดีกว่าครับ สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะครับผมค่าตัวน้องตอนออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ที่เกือบ 900,000 บาทก็คือ 899,000 บาทนะครับผม แต่วันนี้บอยรถบ้านเรามาจัดให้ในราคาพิเศษนะครับซึ่งค่าตัวน้องที่บอยรถบ้านของเราอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นครับคือถูกกว่าออกห้างไปประมาณ 200,000 อะและที่สำคัญนะครับถ้าลูกค้าสนใจ นะครับรถที่บอยรถบ้านของเราสามารถเข้ามาดู ซึ่งห้องเครื่องของเจ้า Revo คันนี้บอกเลยว่าแห้งกริบ ไม่มีเยิ้มไม่มีแบบว่าเครื่องเก่าเครื่องแต่งนู่นนี่นะอันนี้คือเดิมแท้ๆ 100% รถบ้าน 100% นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน็อตไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ครอยต่างๆนะครับร่องรอยจากโรงงานคืออยู่ครบมากๆก่อนที่จะส่งมอบให้คุณลูกค้าเรามีการเช็คให้ก่อนส่งมอบทุกคันแน่นอน นะครับผมและที่สำคัญคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถบ้าน 100% นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอน การันตีเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาคุยเข้ามาดูนะครับที่บอยรถบ้านได้ทุกสาขาเลยครับและที่สำคัญนะครับออกรถภายในสิ้นปีนี้โปรโมชั่นพิเศษของบอยรถบ้านเท่านั้นนะครับผมคือขับฟรีไปเลย90วันหรือ3เดือนนั่นเอง ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยครับขับเพลินๆไปก่อนเลย3เดือน นะครับผมและนอกจากนี้ยังมีดอกเบี้ยแบบดอกเบี้ยราคาพิเศษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด1ปีหรือจะเป็นเลือกรับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ 2.54% ก็ได้นะครับแล้วเงื่อนไขต่างๆก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับนนท์กับเจ้ารีโวคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ